ี่น้องพามาเบิ่งดอกไม้งามพี่น้องเบิ่งเบิงดอกไม้งามคักพี่น้องเบิ่งเบิงดูไปเบิ่งไกะไก่อนจ้าพไปเบิ่งกไก่พี่น้องเบิ่งอยางงามเลยบรรยากาศก็งามพี่น้องเบิ่งบริบรรยากาศเป็นบรรยากาศที่สวยงามจ้าพ่อแม่พี่น้อง ต้นดอกไม้เนื้อใยใๆสะอ่อนแห้งดอกไม้งามสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องจะวไทยโวโลกค่ะมนีภาพมาเบ่งบรรยากาศงามๆออกมาทางหน่อกอิละจ้าพ่อแม่พี่น้องออกมาทางหน่อกอละจ้ามนีภาพมาเบ่งบรรยากาศสวยพี่น้องบรรยากาศงามดีที่มีบอคอยมีแดดแต่มนีแต่อากาศดีพี่น้องอากาศงามหลายบรรยากาศดีหลาย มันหนีสิิพามาเบ่งดอกไม้งามในในเมืองอันเมืองหนึ่งพุสเตอร์พี่น้องดอกไม้งามหฮงเนี่ชยชฉยพี่น้องได้เบ่งดอกไม้นี่เนาะจังเป็นบ่งอย่างอื่นพี่น้องงามหลายพี่น้องเห็นบ่ดอกไม้งามงามพี่น้องเบ่งต้นมันงามบักขนาดเลยให้เบ่งกบใกล้ก็พี่น้องพี่น้องเห็นบ่ ใกลเนาะปักยางงามเลยจักสิสบายังได้ความงามเนาะพี่นอ้องพญเยาวภาพ้าพมาตั้งหนอกจ้ะพี่นอ้องพญายาวภาพมาตั้งหนอกมานนี่กินเขาแล้วก็เล่นยางอ๊เสียงรัข้างพี่น้องตกใจเสียงรัข้างบอก สามโมงจะสามโมงระฆังกตีสามเถื่อบอ,อยุคข้างๆเชิดยุคข้างๆโบดถ์ป่ะเนาะนี่พี่นอ้องเบิ่งวิวงามแหง้งพ่อใหญ่อยู่หันอ้สวัสดีครับเฟิร์สสวัสดีครับติดตอต้นดอกไม้พ่อใหญ่ยางมาเบิง่ง beautiful yeah very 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 beautiful นี่พี่น้องเบิ่งบรรยากาศรอบๆนี่เนาะเบิ่งบรรยากาศรอบๆนี่ยองเบิ่งต้นดอกตสนริบหนับเสือของหไม่เนักหายบริหารสิพี่บอว์บริหารนำหลายพี่น้องปกะกาศลงไปข้างล่างน้ำถั่วมระอยู่ข้างเทิงเอาพี่น้องเบิ่งต้นไม้เพิ่นเพิ่นเห็ดงามคัก เรื่องแค่มีเพลงเป็นเบื้องต้นไม้ต้นไหลเป็นง่าแห้งอุย้ยสะออนดอกไม้พี่น้องสะออนกับสะออนดอกไม้เพิ่นงามหลายักสิบาจัย่างใดนะงามแห้งนี่ดอกไม้สวยพี่น้องอมืนันมีบ่มีแดดบ่มีแดดคึมๆคือจังฝนสิตกเนาะแต่ก็บ่ทันตกดอก มันี้คืมเนาะถ้ามาเบ่งดอกไม้งามๆเราอยากให้พี่น้องได้เบ่งน้ำว่าดอกไม้งามขนาดใดก็เลยให้เบ่งวิววิวก็งามวิวมองนี่เนาะคันๆก็เป็นโบสถ์เนาะได้ยินเสียงเสียงรัข้างมังเม่งเม้งผ่นนะสองสามเทือสามกันสามเทือกอะบสามโมงจ้ะทั้งปุ่นแม่น้ำพี่น้องพี่น้องเบ่งเบ่งยิ่งเนกับเบื่อเนาะมันงามแห้งความมักมักบ้านเมืองเนี่ยมันเป็น เป็นเมืองดอกไม้เมืองดอกไม้มันงามเนาะใส่พี่น้องเลยเบิ่งทั้งหนานี่ทั้งพูดไ่น้องแม่นม้ำพี่น้องแม่นม้ำแม่นม้ำพี่น้องน้ำม,มันถ่วมพี่น้องเ่า,าเขาบรใหาเขาลงไปด้เป็นแม่นม้ำขอ่าสจิพ้าพี่น้องไปเบิ่งจากหน่อยหนึ่งเดี๋ยวพี่น้องจะเบิ่งทั้งปีก่อนงามเง้งาม โดยเฉพาะพี่น้องไปเบิ่งงันแม่น,มน้ำเจ้าโนยวานาม,มันตุ่มขนาดใดอันตรายนะแท้ก็ห้ามให้คนไปไกลนะเพราะยะนานตกน้ำยานเด็กหน่อยเด็กอยังมันดื้อเนาะกระติ๊ตกน้ำกระติ๊มีปัญหาอีกละนี่แหละคนกับมาถ่ายวิดีโอกับดอกไม้พี่น้องดอกไม้มันงามคนกับมาถ่ายวิดีโอกับดอกไม้เดี๋ยวก็เสียไปส้นพญายกรพญายศิลงไปข้างล่างปะไปเบิง่งเป็ดเบิ่งหานเบิง่งเหียงเพิ่น ดอกไม้งามาขนาดเลยสอนได้ดอกไม้ละคอยเดี๋ยวกําลังสเริมเลยพี่น้องนี่กําลังสเสริมออกหลายแล้วเดี๋ยวก็หลายเต็มละนี่เดี๋ยวก็สิม,มีดอกอันซาคุรละเต็มอันนี้ค้าขๆดอกลิลี่นะพี่น้องเนาะายๆดอกลิลี่ลลลแต่ก็บอแมนลิลี่จะก,ก็เอนินยังไปพญายไปไปพี่นอ้องพญาไปพูดแล้วนะเนาะพญไปพูดแล้วเ <laughs> พราะว่าแล้วถามมาสิไปลงอันสิไปลงไปทางรางบอ ที่ลักไปเบังบอกเราบ่บ่ไปบปนีิสิมาเปลี่ยนใจไปแล้วก็บ่ไปแล้วเนาะปัญญาออกก่อนปัญญาออกก่อนไม่คนสิไปดื่มแล้วสิไปดื่มจักน้อยนึงแล้วกาจังสิกลับบ้านคึ้พี่น้องคึ้นฟ้าคึ้นฝนเนาะมื้อนี้คึ้นฟ้าคึ้นฝนก็บ่เป็นหยังค่ะอากาศจังซี่ละกันอยู่เมืองนอกกันว่าคันเฮาอยู่เมืองนอกกันเนาะเพราะว่ายานฝนย่านฟ้าเฮาก็บ่ต้องไปไสพี่น้องเฮาก็บ่ต้องไปไสเดี๋ยวพามาเบิ่งดอกไม้นี่จักน้อยนึง ดอกแห่งดอกทิวลิปอ๋อทิวลิปพี่น้องเฉลห่ยเบิง้งดอกทิวลิปสีขาวมีคนละสายพันธุ์กันนะพี่น้องเนาะนี่ดอกนี้หอมหอมเลยพี่น้องดอกนี้หอมนะนี่ได้ยินเสียงรักขนะ้งเงม,มงเมงวันมองนี่พี่น้องได้ยินเสียงรักข้งเมงเมงวันมองนี่ให้พี่น้องได้เบิ่งก่อน เซนลัะข้างดังเมงเมงวงนี้ล่ะนี่นกจะมาขี่ใส่หัวไครเด้อบินเซนไปเซนมาอยู่พิธีทำพญายงจิตลงไปทาง่างบ่คุนทั้งอันตั้งม่น้ำตั้งบนไปน้องแม่น้ำอันแม่น้ำริเวอร์เซเว่นนะไหลไปผุนอัลท์อังกฤษลั่งดอนดอนบนอะไลไปทั้งอัน แม่น้ำเทมไปร่วมกันตพุนนะพี่น้องอะลิยูันทโกทูซีรีเวอร์นะล่ยกทีซีรีเวอร์ยูวนทโกริเวอร์ยูวนทีโกดาวทูซีอันี่เอร์อรอออเคไปัปันนว สามโมงหานาทีแล้วเดีのの๋ยวเราเดี๋ยวรกลับ่น้องกับยังไปนัのの่งกันเมืのの่อไงในน้อี่น้องเมื่อง่าเมื่อ b สเตอร์เนาะไน้อง d เบิ l e นั่งกันนอนเป็นไงแล้ววะก็ไปก็ว่าต้องสิมาดื่มเพระว่าเดี๋ยวสี่โมงเคิงเขากลับกลับแล้วสี่โมงเคิงเขากับกลับแล้วเขาก็เลยมากดื่มนีจะดื่มหนึ่งคอยฉันมาดื่มมือนันก็จะดื่มแล้วนั่นีป็นเป็นกาแฟบอกกาแฟก็เดื่มแล้วสนดื่มยังอีกหล่ะ ดื่มโคเราจะดื่มโคสักดื่มนึงมันจะดื่มโคสักดื่มนึงแล้วก็กลับมาบ้านแดดซองบ่มีแดดซองบอกไปตัวกับกระด้ว่าแดดซองไปพี่น้องไปพี่น้องพี่ใหญ่สิบป้ามาดื่มพับนี่พับเก่าๆนี่ พจกิกาขาวของน้ำานอะนีน่สะบม่มีพีหลอกพ่พี่น้องอยู่ไกลกับเชิดนี่นี่ยอยู่ไกลกับโบดโบดตรงขามโบดเลยพี่น้องนี่ตรงขามโบดเลยนี่ซิมมีพีหลอกบ่อเนาะขย่นเก็บของน้ำไปปดทองสีขาของน้าน้องไปขับไปดื่มน้ำกันสุดท้ายก็มานั่งเดิมเนี่ยพี่น้องมันบอไหนถูกใจหฮง นั่งเบ่งกันตรงขามเป็นโบสพี่น้องตรงขาเป็นโบสตรงขาเป็นโบดพับในเก้าเก้าพี่น้องพับเก้าแห้งเก้าขนาดเลยเฮาเดียวพรอเฮา about องร้อยเจ็ดสิบองดอกโอ้วันไหนมาหยุดเลยก็ปีว่าตอนนั ito, itor, ้นที่จะไปสองร้เสิบงนี่เลยมาอะไก็ปีพี่น้องดีแต่เป็นเอาอันเห็ดใบไม้พลาสติกมาคุ้มไว้มองมองคือเพื่อนพี่น้องเนาะเนี่ยฉันมันเคยยานก็จังสี่ก็ประสิไปของน้ำโพสิกาไปพก็แล้วเพียอนพี่หลอกผู้หายยานพี่หลอกเพราะว่าเด้อ เดี so months, oh, ๋ยวจะข้าวนึงกะสิกาบบานละพี่น้องส่วนสิฮอดบ้านกับปุนละน่งรถไฟกับบมานกับชั่วโมงพี่น้องพี่น้องคาเบิลน้ำกันว่าก็หอดสแล้วตกหลุมพี่น้องตกลุมพี่น้องเบิ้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 งเอซีโนเอชซีนอ้องโอ้อ้อนโอ้โออ้โอ้้โอ้วอออออโอ้ พี่น้องเบิ้งไปตาย,ยานใอยขอไปละใคอย่าหยันก็ไ่กล้าของนามพี่น้องเขาได้กล้าได้เขา่ายุแต่กะดีเด้ว่าของนามยู่บบไก่เนาะนี่ตรงขันนี่ก็เป็นเชิดพี่น้องเป็นโบดเนาะนี่ตรงขันนี่ก็เป็นโบดติดกันเลยเอ,อ่ยเนาะปาะเด็นโอ้ยเป็นโบดจ้าสิก้าบ้านเลยพี่น้องมาสิก้าบ้านแล้วไปน้ำกันจ้ากลับไปเบอร์มิงแฮมต่อ คนก็บ,บ่ค่อยหลายลนะกันน่าแปลกอเลยอุ้ยนกมองแซ่ซ่าโอ้โห thank you ขึ้นก,งงกันยังหลายคือนกันสอบกับบ้านแล้วรถรถเมล์อันรถไฟไประมาณสี่โมงยี่สิบไปสิกับพี่น้องไปน้วกันเนะาะจะได้กลับมาพูดด้ลายได้พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดตับสับสไครป์ให้ช่องแฟนเทราวันคนเดินทามณีภามาเทีย่ยวอีกแล้วจ้าภาพมาเทีย่ยว หลายมองเนาะพามาเบิ่งดอกไม้ดอกไม้เริ่มออกแล้วพี่น้องดอกไม้เริ่มออกงามแล้วก็เดี๋ยวอาทิตย์สองอาทิตย์ก็ขึ้นไรขึ้นายขึ้นแล้วคุณพูดนะสองสามเดือนยังสิมึดบรกาศขอบคุณหลายหลายพี่น้องเนาะโอเคจ้าสวัสดีค่ะ